เฉลยแบบฝึกหัด 11.3 การเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสม หน้า 117 ถึง 118 นะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ เลือกเครื่องตวงที่เหมาะสม ตอบได้มากกว่า 1 อย่างนะคะ จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีเครื่องตวงทั้งหมด 4 อย่างนะคะ นั่นก็คือถ้วยตวงขนาด 100 มิลลิลิตร กระบอกตวงขนาด 25 มิลลิลิตร ถ้วยตวงขนาด 1 ลิตร และกระบอกตวงขนาด 500 มิลลิลิตรค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ น้ำส้มปริมาตร 170 มิลลิลิตร เราควรจะเลือกใช้เครื่องตวงในข้อใดนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าปริมาตรของน้ำส้มคือ 170 มิลลิลิตร ดังนั้นเครื่องตวงที่เหมาะสมนะคะ ก็คือกระบอกตวงขนาด 500 มิลลิลิตรนะคะ และเครื่องตวงที่เหมาะสมอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือถ้วยตวงขนาด 100 มิลลิลิตร แต่ว่าเราจะต้องทำการตวง 2 ครั้งนะคะ ครูจะตอบข้อเดียวนะคะ ก็คือกระบอกตวงขนาด 500 มิลลิลิตรนะคะต่อไปค่ะ น้ำโอเลี้ยงปริมาตร 800 มิลลิลิตร ควรเลือกใช้เครื่องตวงในข้อใดคะ เครื่องตวงที่เหมาะสมนะคะ ก็คือถ้วยตวงขนาด 1 ลิตรนะคะ หรือนักเรียนอาจจะเลือกกระบอกตวงขนาด 500 มิลลิลิตรก็ได้นะคะ แต่เราก็จะต้องตวง 2 ครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 น้ำชาปริมาตร 420 มิลลิลิตร เครื่องตวงที่เหมาะสมนะคะ ก็คือกระบอกตวงขนาด 500 มิลลิลิตรค่ะต่อไปข้อ 4 นะคะ น้ำเปล่าปริมาตร 78 มิลลิลิตร เราควรจะเลือกใช้เครื่องตวงใดจึงจะเหมาะสมนะคะ ในข้อนี้ เราควรจะเลือกถ้วยตวงขนาด 100 มิลลิลิตร หรือกระบอกตวงขนาด 25 มิลลิลิตร ก็ได้นะคะ ครูขอตอบข้อเดียวนะคะ ก็คือถ้วยตวงขนาด 100 มิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ น้ำมะนาว 40 มิลลิลิตร เราควรเลือกใช้ถ้วยตวงขนาด 100 มิลลิลิตรนะคะ หรือนักเรียนอาจจะเลือกใช้กระบอกตวงขนาด 25 มิลลิลิตรก็ได้นะคะ แต่เราก็จะตวงมากกว่า 1 ครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 น้ำขิง 350 ลิตร เราควรเลือกใช้ถ้วยตวงขนาด 1 ลิตรนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ น้ำมะพร้าว 200 มิลลิลิตร เราควรเลือกใช้ถ้วยตวงขนาด 100 มิลลิลิตร หรือนักเรียนอาจจะเลือกใช้ถ้วยตวงขนาด 1 ลิตร หรือกระบอกตวงขนาด 500 มิลลิลิตรก็ได้นะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ น้ำเชื่อม 25 มิลลิลิตร เราควรเลือกใช้กระบอกตวงขนาด 25 มิลลิลิตรนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ เลือกหน่วยปริมาตรที่เหมาะสม โดยมีตัวเลือกคือลิตรกับมิลลิลิตรค่ะ ข้อที่ 1 น้ำชาเต็มเหยือกมีปริมาตร 600 มิลลิลิตรนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ น้ำผึ้งในเครื่องดื่มมีปริมาตร 10 มิลลิลิตรค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ น้ำปลาในถ้วยมีปริมาตร 5 มิลลิลิตร ข้อที่ 4 นะคะ น้ำยาล้างจานในขวดมีปริมาตร 3 ลิตร ข้อที่ 5 แป้งข้าวเจ้าทำขนมมีปริมาตร 5 ลิตร ข้อที่ 6 น้ำเต็มโอ่งมีปริมาตร 42,000 มิลลิลิตร ข้อที่ 7 นะคะ น้ำมะพร้าวเผา 1 ผล มีปริมาตร 220 มิลลิลิตร ข้อที่ 8 ค่ะ น้ำเต้าหู้เต็มหม้อมีปริมาตร 6 ลิตร ข้อที่ 9 นะคะ น้ำส้มในขวดมีปริมาตร 2 ลิตร ข้อที่ 10 ค่ะ น้ำแอปเปิลในขวดมีปริมาตร 225 มิลลิลิตร